เอาละครับ ตอนนี้เรากำลัง
หรือว่าอันไหนสวยให้เว้น
เลือกของให้แฟนแชมป์อยู่นะครับ
อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่สีมันจืดไปหน่อยเนาะ
คุณหยกครับ อันนี้มันคืออะไรครับ
กำไรค่ะ
อ๋อเป็นของชาวเขาขายนะครับ
5 บาทเองนะคะ
เมื่อกี้ผมเสียค่าโง่ข้างบนครับ
เว้นเหรอตัวดำ
ผมซื้อมาในราคา10 บาทครับ
ลุงครับอันนี้เท่าไหร่ครับ อันละ
อาราบะ
โอ้ยข้างบนอันละ10 บาท
ตลกแล้วตลกแล้ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะไม่
อันนี้อันละบาท
เฮ้ยอันละบาทไง
แชมป์แฟนชอบสีอะไร
ครับผม อะไรนะครับ
แฟนแชมป์ชอบสีอะไร
ผมกำลังจะโทรไปถามว่าแม่
<laughs>
ตายแล้ว
อย่าโทร
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่อย่าโทรมันมีสัญญาณ
มีเต็มเลยเนี่ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ลองกดลองกด
ลองกดนะ
มันบอกเครือข่ายใช้ไม่ได้
คิดว่าคุณแชมป์โทรคงโดนด่ากลับมาครับ
เราถึงบ้านนะนี่สวยนะ
สวยอยู่
กูมีวิธี
ถ้า
ใส่
ถามมา
อันแดง
หา
โด
ไม่สวย
มึงจะถามว่าไง
มันตลอดกันนะอะไรก็เหมือน
มีกำไรหลายสี ชอบจะเอาสีอะไร
อ๋อ คุณแชมป์จะใช้วิธีนี้ใช่ไหมครับ
ได้
อืมครับผม
อ้าวเฮ้ยโทรติดด้วยสัญญาณ
เออคุณแชมป์ใช้เครือข่ายอะไรครับ
อ๋อ อ๋ออยู่ดอยสุเทพ
ดูวิธีการของคุณแชมป์นะครับ
ฮะ
ว่าเขาจะใช้วิธีอะไร
อยู่ดอยสุเทพกำลังเลือก
ตัวเล็กนี่ใหญ่ดีนะเพราะว่าแฟนแชมป์เป็นตัวคนตัวเล็กๆ
เฮ้ยกำลังไม่มีกำไรหลายสีเลยชอบสีอะไร
ใหญ่ดีกว่า
ไม่แต่ว่า
เวลาอาบน้ำก็เราตกได้นะ
กำไรอ่ะมีกำไรชาวเขาอ่ะทำแบบหญ้าแล้วมีแบบกำไรหลายสีอ่ะเอาหญ้ามาตัดอ่ะ สวยดีอันละ100อ่ะใครอยากซื้อให้เธอ
อันละร้อยเลยเหรอครับ คุณแชมป์อันละร้อยเลยเหรอครับ
อย่าเติมเลขศูนย์หลายตัวสิคะ
ทุกสีเลยเหรอชอบสีอะไร
ชอบทุกสี อย่างนี้คุณแชมป์ก็เดือดร้อนแล้วครับ คุณแชมป์ก็เดือดร้อนแล้วครับถ้าเขาชอบทุกสีครับ นี่อะไรครับคุณกิ่ง
ได้เหรอ
อะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อร่อยปะครับ
อะไร
เออ
อยู่นะ
Golden Retriever
สตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่แช่อิ่มหรือ
หน้าวีมันเดียว
บ้านผมมีเยอะแยะ
ชิมไหมคะที่บ้านผมมี
โอเคเอาสีรุ้งมา
จริงอ่ะปลูกอ่ะ
อ่างขาน่ะอ่างขาปลูกสตรอเบอรี่นั่นแหละ
ที่ดอยอ่างขางกะ อยู่ดอยอ่างขางกะ
โอเคโอเค
เอาเนี้ย
อ๋อใช่ได้
สีนี้เหรอ
ทุกสีทุกสีไง
ไม่ใช่ที่มีดอยอ่างขางนะ
เฮ้ยลองถ่ายลงเฟซเดี๋ยวเธอดูในเฟซ
สตรอเบอรี่ก็ที่ไหนก็มี
เออเออ
บ้าก็เอาไปให้เลยมาถ่ายลงเออมันจะเรียกว่าของฝากได้ไงมึง
นาริมก็มี นาริมแรง
เฮ้ยถ่ายให้เลือกให้เลือก
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ถ่ายก็ได้ถ่ายไปเลย
ถ่ายให้เลือก
อันนี้ก็น่ารักอ่ะ
แป๊บนึง
อันนี้น่ารัก
โอ้ยเต้มกำลังถ่ายวิดีโอ